โอเคสวัสดีครับผม PewRider ในคลิปนี้ผมจะมา พาหาปราสาทเนเธอร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปหากันแล้วก็มาดูหลักการหาในรูปแบบที่ผมจะใช้กันดีกว่า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหลักการในการหาปราสาทเนเธอร์นะครับ วิธีการหาปราสาทเนเธอร์จะมีอยู่หลักๆด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 วิธีก็คือการหาในเว็บ การใช้คำสั่งค้นหาและ อย่างที่ 3 ก็คือการหาแบบมีความหวัง ซึ่งผมจะใช้แบบที่ 3 นะครับ เพราะว่ามันเป็นการหาแบบเอาชีวิตรอดอะเนาะแบบที่แท้ทรูก่อนที่เราจะไป หากันแบบจริงจังคือเราต้องเข้าใจกันว่า ปราสาทธรรมดาหรือ ปราสาทที่มันมีตัวแท่งไฟเกิด มี Wither Skeleton เกิดกับปราสาท Piglin ปราสาทสีดำๆนะคือมันเท่ากันนะครับ ก็คือหลักการที่ใช้คือหลักการเดียวกัน หลักการที่ใช้ค้นหาคือพอเราไป Nether ปุ๊บใช่ป่ะ และให้เราขุดไปที่แกน y 52 จากนั้น ให้คุณเลือกว่าคุณจะไปด้านหน้าหรือด้านหลัง ผมจะกำหนดให้ด้านหน้าด้านหลังก็คือบวกกับลบนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณไป ด้านหน้าก็คือแกนบวก คุณก็จะแกนบวกผมจะกำหนดให้เป็นแกน x เนาะ x ให้คุณขุดไปที่แกน x แล้วก็บวก 256 บล็อก พอคุณขุดมาได้ที่ 256 บล็อกปุ๊บ ให้คุณเลือกซ้ายหรือขวา ผมก็จะกำหนดให้ซ้ายกับขวาเป็นแกน z เนาะ ให้คุณขุดไปที่แกน z 512 บล็อก ก็ได้เป็นครั้งที่ 1สมมุติถ้าคุณไม่เจอ คุณก็มาที่ ตรงกลาง แล้วก็ ไปที่ ด้านขวา 512 บล็อก ถ้าไม่เจออีกก็ให้คุณขุดแกน x ต่อไป 256 บล็อก จากนั้นให้คุณเลือกซ้ายหรือขวา ถ้าคุณเลือกซ้ายก็ขุดไปฮะ ครั้งที่ 3 ไม่เจอ มาขุดขวาครั้งที่ 4 ไม่เจอ คุณก็ย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น จากนั้นให้คุณไปที่ด้านหลังก็คือแกนลบ ลบ 256 คุณเลือกซ้ายหรือขวา คุณเลือกขวาก็เป็นครั้งที่ 5 เลือกซ้ายก็เป็นครั้งที่ 6 ถ้าไม่เจอนะครับ ก็ขุด ต่อไปอีกก็คือลบอีก 256 บล็อก ให้คุณเลือกซ้ายหรือขวา เลือกขวาก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วก็เลือกซ้ายก็เป็นครั้งที่ 8 รูปแบบประมาณนี้เนาะ ทีนี้รูปแบบที่จะเจอนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมต้องทำให้มันแก้ไขได้ โอเค ทีนี้รูปแบบที่จะเจอ คุณจะเจออยู่ทั้งหมด 2 รูปแบบเนาะ รูปแบบที่ 1 ตรงกันข้าม ยังไง อย่างเช่น สมมติ คุณต้องกำหนดกันว่าคุณจะไปหาปราสาทอะไร เช่น ผมจะไปหาปราสาทสีแดง นะครับ ตรงกันข้ามคือสมมติถ้าคุณไปที่เจอปราสาทสีดำ อยู่ที่ครั้งที่ 1 หมายความว่าปราสาทสีแดงอาจจะอยู่ตรงกันข้ามของมันก็คือตรงนี้ หรืออย่างนี้ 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 อย่างนี้ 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 อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่คือตรงกันข้าม โอเค รูปแบบที่2 ช่องเว้นช่อง โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้ คุณจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นแกน x ที่0เนาะ เพราะงั้นตรงนี้ก็เปรียบได้ว่าเป็นช่องเว้นช่องนั่นแหละ คืออย่างนี้ หรือแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ อย่างนี้ แบบนี้ แบบนี้ดิ แบบนี้ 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 หรือแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ นี่คือแบบช่องเว้นช่อง แล้วก็รูปแบบที่คุณจะใช้คำว่าคิดว่าไม่เจอนะ คิดว่าไม่เจอ เพราะผมเองก็ไม่แน่ใจกัน คิดว่าไม่เจอ ก็จะเป็นแบบนี้ รูปแบบนี้ที่คุณจะไม่เจอ ก็คืออยู่ซ้อนกัน คุณจะไม่เจอ หรือแบบนี้ก็ไม่เจอ ไม่เจอ แบบนี้ไม่เจอ แบบนี้ไม่เจอ แบบนี้ แบบนี้ไม่เจอ ประมาณนี้ โดยทั่วไปแล้วอ่ะ คุณจะเจอปราสาท 2 ปราสาทเนี้ยภายใน 8 การค้นหา ในกรณีที่คุณไม่เจอใน 8 การค้นหาให้คุณขยายขอบเขตครับ จนแบบใช้คำว่าไง infinity ป่ะ ขุดจนกว่าจะเจอเอาง่ายๆ เพราะงั้นมันถึงได้เรียกว่าเป็นแบบมีความหวังอะเนาะ แต่ทีเนี้ยพอผมมาคิดไปคิดมาจากประสบการณ์แล้วกัน จากประสบการณ์ที่ผมเคยขุดเนาะ อันนี้มันเป็นแบบทฤษฎีไง ทฤษฎีคือไปที่แกน y 52 เนาะ แต่พอเราทำจริงอ่ะ ผมคิดว่าน่าไปแกน y 115 ดีกว่า ก็คือขึ้นไปข้างบนอ่ะ นี่พอเราถึงจุดเนี้ยเราแค่ขุดลงมาเพื่อดูว่ามันมีหรือเปล่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันทำจริงกันดีกว่า ก็เริ่มจากก็ทำประตูธรรมดาเลยครับ โอเค เฮ้ย ได้ปะเนี่ย ทำถูกไหมอ่ะ โอเค ได้อยู่ แปลกๆ <laughs> แปลกๆนะ โอเค ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน มา แล้วก็อยู่ในเนเธอร์ละ อู้ <laughs> โอ้ เกือบไปละ แล้วอยู่สักสูงเลย อยู่ที่ 90 โอเค โอเค เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนเนาะ เผื่อแบบโชคดีเจอเลยก็จบคลิปเลยฮะ ง่ายดี ที่จริงอ่ะ ถ้าตามหลักการคือเราควรที่จะขุดลงไปเนาะ ขุดลงไปที่ y 52 แต่คุณดูจากสภาพดิ มีแต่ลาวา เพราะงั้นเราทำขึ้นข้างบนดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลย เอาบล็อกอะไรก็ได้มาก่อน แล้วก็ขุดประตูตรงนี้ทิ้ง ขุดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราจะไปสร้างข้างบนกัน แล้วก็ขุดไปที่ y 115 เนาะ เอ้ยไม่ขุด ต่อบล็อกขึ้นไปที่ y 115 คุณสามารถกดนั่งลงเนาะ กดนั่ง แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปได้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ไปฮะ ยาวๆ โอเค ตรงนี้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะในการวางประตู ตอนนี้ผมจะไปที่อะไรดี ไปที่ไหนก่อนดี แล้วก็กำหนดเป็นหน้าหลังเนาะ หน้าหลังก็คือตอนแรกอะในประตู Nether มันจะหันหน้ามาทางนี้เนาะ แบบนี้ประตู Nether ทีนี้เราก็กำหนดว่าหน้าหลัง ของประตู Nether คือแกนบวกแกนลบ อันนี้จะเป็นลบ58ให้คุณดูที่ position มุมซ้ายบนนะครับ จะจากลบแกน x ลบ58ไปเป็นลบ59คือลบ1ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นด้านหลัง แล้วก็แน่นอนฮะตรงกันข้ามก็คือด้านหน้า ก็คือแกนบวก โอเค ประมาณนี้ บวก แล้วนี่ก็เป็นลบ แบบนี้นะครับ ผมจะตัดสินใจว่าผมจะไปแกน ไหนดีอะ สุ่มเลขแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสุ่มเลขในเว็บเนาะ โอเค ผมได้แล้ว ก็คือ ผมจะไปด้านหน้าก่อน ด้วยความที่เราสุ่มได้เนาะ ด้านหน้า ตอนนี้เราอยู่ที่แกนลบ57ลบ57ไปเป็นลบ56ก็คือบวกนั่นแหละ ถูกแล้ว ได้เป็นลบ57บวก256เท่ากับ199 x 199ทีนี้การขุด คุณจะขุดแบบไหนก็ได้ คุณจะขุดแบบ3คูณ3ก็ได้ หรือว่าขุดเป็นแบบ1คูณ3ก็ได้1คูณ3ก็แบบนี้เนาะ หรือ3คูณ3ก็ แบบนี้ กว้างๆเลยก็มันก็ได้ใช้หมดนะฮะ เอาจริง แต่ผมจะ ขุดแบบ1คูณ3เพราะต้องการประหยัดเวลาไปฮะ เนี่ย ระวังลาวาด้วย เนี่ยแบบนี้ลาวา อันตราย โอเคทุกคน ขุดเพลินไปหน่อยก็ถึงแล้วเนาะ199อยู่ตรงนี้ โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ก่อน จากนั้นคุณเลือกว่าคุณจะไปซ้ายหรือขวา สุ่มแล้วกัน โอเค ผมได้แล้ว ผมได้ไปซ้ายก่อนก็เป็น ซ้าย เดี๋ยวดูก่อนว่าซ้ายเป็นแกน x แกนบวก เอ้ย ลบบวก จาก z เนาะ ก็ได้แกน z z 16 ก็เป็น 16 ไปเป็น 15 ก็คือลบ1ลบ โอเค แล้วก็อีกฝั่งนึงก็กลายเป็นบวก อันนี้เดี๋ยวผมใช้เป็น ครั้งที่1นี่อาจก็ต้องเป็นครั้งที่2เนาะ โอเค 14 โอเค 14 ลบ512อ้อ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่า ถ้าเราขุดข้างบนอ่ะ เราควรที่จะหารครึ่งด้วย ก็คือมันต้องคอยเช็คตลอดเวลาว่าเราเจอหรือเปล่า บางทีเราขุดไปแล้วอ่ะ ถึง512แล้วเราไม่เจอเนาะ แปลว่ามันอาจจะอยู่ระหว่างกลางทางก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอก เพราะว่า เราอยู่ชั้นบน 498 หาร2ลบ249ไป หรือถ้าเอาเพื่อความชัวร์จริงคุณอาจจะเช็คก่อนก็ได้ว่าตรงนี้มันมีไหม เช็ครอบนึงก่อนก็ได้ตรงนี้ เผื่อเราเจอเลยไง ก็อาจจะเช็คก่อนคร่าวๆ ก็ขุดลงไปอะ อย่างนี้ เช็คก่อนว่าเรามันมีหรือเปล่า ไม่มีคือไม่มีเนาะ เดี๋ยวผมขอ หรือถ้าคุณเอาให้ความชัวร์ก็ลงไปเลยก็ได้นะ นี่ไง ลงไปเลย เช่นตรงนี้มันไม่มีเนาะ โอเค ไป กลับ ไม่เจอ โอเค ไป ทุกคน ผมเจอนี่ด้วย Netherite ด้วย 116 มันเจอด้วยเหรอ ไม่เจอแล้ว แต่จริงการทำอาวุธ เสื้อดำเนาะ ผมขอเรียกว่าเสื้อดำแล้วกัน การทำชุดเกราะดำอ่ะ มันทำยากแล้วในเวอร์ชันล่าสุด เพราะงั้นมันเลยต้องมีปราสาท Piglin ไง ถ้าเป็นปราสาท Piglin ในแบบเวอร์ชันก่อนหน้าเนี้ย คือแบบไร้ประโยชน์เลย แต่ในเวอร์ชันเนี้ย เวอร์ชันใหม่ๆ คือมันเริ่มมีประโยชน์แล้ว เพราะว่าเราต้องหาอุปกรณ์ในการอัปเกรดชุดเกราะเนาะ ก็ถือว่าก็โอเคดี 2อะไรนะ 294 249 เอ้า เลยแล้วนี่ โอ้โห ขุดเพลินไปหน่อย 249 ตรงนี้ โอเค มา หากัน แต่ดูจากเกล็ดนี้แล้วอ่ะ น่าเป็นโซนขี้เถ้าชัวร์เลย มันมีขี้เถ้าลอยไปลอยมาอยู่ โซนขี้เถ้ามันเป็นโซนที่แบบว่าคำตัวไม่ค่อยมีหรอก แต่ก็อย่าประมาท ขุดไปเลย จริงด้วย โห ข้างใต้ลาวา ตรงนี้ได้ยัง โอเค ตรงนี้ได้ละ ชึบ อุ๊ย แย่ละ โอเค มองดูรอบๆ เดินไปรอบๆเลย เจอไหม ส่วนใหญ่ที่ถ้าอยู่ในไบโอมนี้เนาะ จะเป็นพวกปราสาทพิกลินมากกว่า ไม่เจอ ไม่เจอ ไปขุดต่อ แล้วก็ขุดต่ออีก ไปที่ -498 โอเค ถึงแล้ว อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เช็ค ระวังด้วยนะครับ โอเค โอ้โห ลึกเหลือเกิน วางไม้ ไป สำรวจกัน ไป ไม่เจอเนาะ สำหรับในการหาครั้งที่1 เราก็จะไปย้อนกลับไปที่ตรงกลางของเรา โอเค เรามาฝั่งนี้เนาะ ฝั่งลบแล้ว ไม่เจอ ต่อไปก็ไปฝั่งตรงข้าม ก็เป็นฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นบวก เท่ากับว่าตรงนี้เป็น 16 บวก 16 บวก 512 528 เนาะ หาร 2 เท่ากับ 264 โอเค ไปกันครับ โอเคฮะ หลังจากที่ผมก็ขุดมาได้ ครั้งที่4แล้ว ก็ยังไม่เจอเนาะ ไม่เจอคือไม่เจอครับ ไม่เจอก็ไม่ต้องโวยวาย ง่ายๆก็ไม่เจอคือไม่เจอ โอเค ขุดครั้งที่3ไม่เจอ ครั้ง4ไม่เจอ ก็ตามสเต็ปแล้ว ก็คือเราก็จะย้อนกลับเนาะ ไปจุดเริ่มต้นของเรา เพื่อนเยอะไปหมดเลย นี่ศัตรูป่ะ โอเค ศัตรู ฆ่าทิ้งเลย นี่เราต้องใส่ชุดเกราะทองเนาะ มันถึงจะไม่โจมตีเรา เห็นไหม เลิกตีแล้ว แต่ถ้าเราใส่ชุดแบบชุดปกติเข้ามา เนี่ย โจมตีเรา นั่นแหละ เทคนิคฮะ ถ้าเอาให้ดีคุณควรที่แบบมีชุดทองสักชิ้นหนึ่งอะ เดินในเนเธอร์ อันนี้ผมอัปเดตยัง โอเค ยังไม่อัปเดตเนาะ ไม่เจอ ไม่เจอ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเอานี่ไปด้วยดีกว่า ตอนแรกผมขุด 1x3 เนาะ ไปมาคือ 1x2 แล้ว เริ่มขี้เกียจแล้ว 1x2 มันเร็วกว่าไงประเด็น ผมไปด้านหลังต่อเนาะ เพราะด้านหน้าเราไม่เจอ ไม่เจอ -59 ไปเป็น -60 ก็คือลบ1เนาะ -59 -256 -315 โอเค ถึงละ 315 คือตรงนี้ งั้นก็ขยายแล้วก็ อันนี้ซ้ายเนาะ อันนี้ยันไม่เอาดีกว่า ต้องเขียนเป็น นี้เป็นบวก รอบก่อนเราไปลบก่อนปะ หรือว่าไปบวกก่อน ไปลบก่อนเหมือนเดิม โอเค โอเค นี่เราอยู่ที่ 15 ไป 14 อยู่ที่ -249 โอเค ไป 249 ก่อน โอเคครับทุกคน เหมือนจะเจอแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยว อันนี้ก็ตามแผนเนาะ ใช่ไหม ผมว่าใช่แหละ เจอละ เจอละ อันนี้น่าจะ 1 2 3 4 5 โอเค อันนี้คือแยกที่5เนาะ ก็ถือว่าเร็วอยู่เนาะ ก็เจอแยกที่5 ก็ถือว่าเร็วอยู่ โอเค แต่ดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าดูผิดนะ ดูผิดนี่แย่เลย อุ๊ย จะตาย เดี๋ยว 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 จะตาย อุ๊ย นี่ไง ใช่ ใช่ละ ใช่ละ ทุกคน ใช่ละ เจอละ โอเค Wither Skeleton อุ๊ย อย่า อย่า อย่าพึ่ง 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 เออ นะ สู้ สู้กัน เฮ้ย โอ้ ชนะ โอเค สู้กัน สู้กัน เดี๋ยวผมขอสำรวจดูก่อน ผมอยากทำฟาร์มนั่นไง ทำฟาร์ม Wither Skeleton เนาะ คือฟาร์ม Wither Skeleton เป็นฟาร์มที่ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าตั้งยากมาก เพราะว่ามันเรื่องมากอะ ไอ้ฟาร์มเนี้ย แต่ถ้าที่ผมดูนะ คือมันสร้างแล้วอาจจะไม่เกิดอะ ว่าง่ายๆ คือมันสร้างได้ แต่สร้างแล้วอาจจะไม่เกิด อาจจะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุมโดนลุมเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะเจอ อ้าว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  โชคดีเลยโชคดีมากโอ๊ยเดี๋ยวเมื่อผมจะเจอจุดเกิดแล้วทุกคน โอเคถ้างั้น บังเอิญจังก็คือใน ผมอธิบายว่าไงดีอะ ใน Minecraft Pocket Edition อะมันจะมีสิ่งที่ว่าจุดเกิดเฉพาะอยู่ จุดเกิดเฉพาะคือสมมุติ ซึ่งผมเจอแล้วแหละเดี๋ยว อันนี้เป็น <laughs> นี่เป็นวิธีการหาปราสาทเนเธอร์ยังไม่ใช่แบบวิธีการทำฟาร์ม Wither Skeleton เนาะ แต่ที่แน่ๆคือผมเจอแล้วก็คือตรงนี้ มันคือตรงนี้ เดี๋ยวผมปักนี้ไว้ โอเค เฮ้ยจำตำแหน่งไว้ง่ายกว่าโอเคบล็อกนี้เนาะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆให้กัน โยนทิ้งไป โอเคตรงนี้มีเกิดตัวเดียวไม่มีปัญหาหรอก สมมติถ้าผมมายืน AFK ตรงนี้อะ เดี๋ยวก่อน 24-32 บล็อกเนาะ ไม่กว่าเดี๋ยวผมเข้าเราใหม่ดีกว่า ง่ายกว่าง่ายกว่า นะเกิดแล้วเกิดแล้วนี่ไงโอเคเห็นปะ นี่ไงเป๊ะเลยเข้าใจที่ผมพูดยัง โอเค <laughs> หลายคนอาจจะยังแบบเอ้ยอะไรอะไรหลายคนอาจจะงงอยู่นะขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้มีโอกาสอยู่ที่จะใช่ โอ้ตายแล้วทุกคนบ๊ายบาย โอเคฮะก็ประมาณนี้เนาะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแต่ความชื่นชอบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบาย